บทคดีบี้ข่าวแหลกกับแม็กแจกกระทงหนุ่มซื้อบริการสาว sideline ปรากฏว่าโอนเงินให้เขาไปเป็นหมื่นแขนก็ไม่ได้จับตับก็ไม่ได้กินแล้วสาวก็ไม่ได้มาตามนัดแบบนี้จะโดนกี่กระทง เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณประเวศนะครับปรากฏว่าตอนนี้เงินซื้อข้าวก็ไม่มีเงินผ่อนมอไซค์ก็ไม่มีข้าวก็ต้องไปเซ็นร้านเขาก่อนเพราะว่าเงินที่หามาได้ทั้งเดือนหมื่นกว่าบาทเนี่ยโอนไปให้สาว sideline หมดแล้วคุณผู้ชมครับเพราะว่าต้องการจะซื้อบริการเธอเห็นเธอหน้าตาดีนะคุยกันทางไลน์ก็มีการโอนเงินกันอยู่เรื่อยๆครั้งแรกโอนไป 1,000 บอกว่าจะได้พิกัดมาครั้งที่2สาวบอกว่ายังไม่พอขอค่าประกันด้วยอีก 2,000 บาทก็โอนไปเรื่อยๆหลายครั้งคุณผู้ชมครับจนยอดไปถึง 14,000 บาทท้ายที่สุดปรากฏว่าสาว sideline รายนี้ซึ่งหนุ่มประเวศเนี่ยบอกว่าหน้าตาดีก็เห็นว่าตรงปกนะไม่มาตามนัดจนตอนนี้ไปแจ้งความคุณตำรวจเขาก็ไม่รับแจ้งนะครับนี่โอ้โหไม่รู้จะเห็นใจสงสารหรืออะไรยังไงดีนะครับสำหรับคุณประเวศเรื่องนี้ สำหรับเรื่องของคุณประเวศเนี่ยคุณผู้ชมครับโดยหลักแล้วมูลหนี้ของเขาเนี่ยมันเป็นมูลหนี้ของการซื้อบริการทางเพศซึ่งถือว่าเป็นมูลหนี้ที่ผิดกฎหมายกฎหมายเราไม่รองรับเรื่องของการซื้อขายบริการทางเพศก็ถือว่าผิดกฎหมายมันก็เลยฟ้องร้องกันไม่ได้ในมุมนี้ก็จบไปตำรวจเขาก็เลยไม่รับแจ้งความนะครับแต่ทีนี้ถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าสาวรายนี้เธอเจตนาจะส่งรูปส่งหน้าตาส่งรูปร่างส่งสรีระของเธอเพื่อมาล่อส่งไปล่อทางไลน์ใช่ไหมครับให้ประเวศเห็นแล้วโอ้โหประเวศอยากได้อยากกินตับหรืออะไรก็ตามแต่แล้วเป็นการหลอกให้ประเวศโอนเงินไปอันนี้แหละครับก็ถือว่าเป็นการหลอกลวงหรือปกปิดข้อเท็จจริงอันควรแจ้งโดยมีจุดประสงค์คือต้องการเงินจากประเวศถือเป็นการฉ้อโกงนะครับ มาทำให้อยากและก็จากไปพร้อมกับเงิน 14,000 ของประเวศแบบนี้อาจจะโดนฉ้อโกงหนึ่งกระทง คำคมทิ้งท้ายวันนี้เสียเงิน14,000ไม่ได้ตูตีหน่องเลยอ่ะ